ต้องใส่กางเกงกันน้ำนะทุกคนเกงกันฝนเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกนิดนึง ป่ามันจะเปียกค่ะ ป่าจะเปียก กันไว้แต่ไม่มียุงนะ มีไม่มีแล้วก็ฉีดไว้ก่อนหรอวะ เนี่ยค่ะรองเท้าบูทด้วย ไปพร้อมแล้วจ้ะทุกคน เตรียมไปเลยจ้ะ ป่าเบอร์รี่ที่พามาดูวันโน้นค่ะที่มันมาส่องครั้งแรกอ่ะวันนั้นที่มายังไม่สุกวันนี้มาสุกแล้วทุกคนเก็บได้แล้ว นี่ค่ะให้ดูต้นมันเผื่อใครยังไม่เคยเห็น ต้นแบบนี้นะคะ เวลาเบอร์รี่มันสุกนะคะมันจะเก็บง่ายมากทุกคนมันจะหลุดป๊อกป๊อกป๊อกเลย มันจะสะดุดกับไอเนี่ย ไอที่เก็บเราอะที่ตักเราอะเราจะรู้ในมือเรานี่แหละเวลาเราตัก มันจะหล่นป๊อกป๊อกป๊อก เนี่ยในพวงของมันนะทุกคนมันก็จะมีทั้งลูกแบบว่า ลูกที่ไม่โตนะคะ ลูกกำพร้าเนาะเขาเรียกอะไรแล้วลูกกำพร้าลูกที่มันกระแด้งอะ มันก็จะมีปนๆมา แต่เวลาเราเก็บเราก็จะเลือกไม่ได้ไงคะเราต้อง ไปเลือกที่บ้านทำความสะอาดที่บ้านในทีเนี่ยเพราะมันก็จะมีลูกเขียวๆด้วยนะเห็นไหม มันโตไม่เท่ากันนะคะ มีลูกที่ยังไม่สุกเขียวๆอย่างเงี้ยมันก็จะปนมา พอเราเก็บไปแล้วเราถึงต้องไปทำความสะอาดอีกหลายชั่วโมงค่ะกว่าจะเสร็จ แบบนี้ยังไม่ถือว่าดกนะสำหรับมนเราเคยเจอดกกว่านี้เนาะ แต่ก็ได้อยู่ค่ะทุกคนตรงเนี้ย เก็บง่ายค่ะต้นอย่างเงี้ยมนชอบมากเลยเนี่ย ต้นเล็กๆ ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย เราเอาไปส่งลูกค้าเราก็ดีใจกับลูกค้านะ ได้ลูกใหญ่ไปให้ลูกค้า หวานแล้วค่ะสุกเต็มที่แล้ว เนี่ยค่ะต้นเบอร์รี่นะคะเผื่อใครยังไม่เคยเห็นเนาะ ถึงตรงนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บไปนะคะ อันนี้ป่าไม่ใหญ่มากนะทุกคน ป่าติดถนนใหญ่นะคะเข้ามาแป๊บนึงค่ะไม่ไกลมากมันไม่กล้าเข้าลึกหรอก เราก็จะ กลัวอยู่นะคะมันไม่อันตรายหรอกแต่เราก็ ไม่เคยมาแล้วก็เสียวๆเนาะเป็นป่าใหม่นะคะป่าที่มันไม่เคยมาเก็บเลย มาเก็บปีนี้ครั้งแรก เนี่ย ต้นมันเล็กๆทุกคนก็จะเอามือแบบว่าอีกมือนึงช้อนต้นมันไว้นะคะอีกมือแล้วก็จับที่ตักดึงแต่ไม่ดึงแรงค่ะดึงแบบสะกิดนิดๆถ้าดึงแรงมันก็จะฟาดมันก็จะช้ำเนี่ยค่ะที่ว่าน้องสาวมาปีแรกอะเบิร์ดมือก็บ่ได้ถัง <laughs> ปีนี้ปีที่3พัฒนาแล้วจ้ะตอนนี้
อืมตอนนี้จะเป็น
เร
professional
ิ่มจะเป็น professional แล้วจ้ะเริ่มพัฒนาแล้วไวขึ้นจักหน่อยอยู่เนี่ยเอามือตอมไว้มือตอมไปฝั่งหนึ่งโหน่มกิ่งมันลงโหน่มกิ่งเข้าหากระบอกแล้วก็ดึงขึ้นแต่ว่าบ่ได้ดึงแบบฟาดเด้จ้ะบ่ดึงแบบสะกิดเบาๆนิดๆสะกิดนิดๆพยายามบ่ให้ต้นมันน่ะถอนขึ้นมาเพราะว่าต้นบลูเบอร์รี่รากมันจะฝังอยู่ในมอสเนาะจ้ะรากมันจะไม่ได้ฝังแน่นนะทุกคนมันจะแบบว่ามันจะหลุดง่ายมากเวลาเราเก็บเราก็ต้องถนอมต้นมันด้วยปีหน้าจะได้มาเก็บอีก
เบิดแล้วจ้ะ
นี่ไงตรงเนี้ย
ติด
มันติดมันของแต่ว่าต้นน้อยๆจังซี้เก็บง่ายจ้ะมันจะบ่สะดุดปานใดไอ้ต้นใหญ่ๆที่ว่ามีกิ่งก้านหลายๆน่ะอันนั้นน่ะบ่มักเลยเก็บยากแต่ว่าถ้าก้มเก็บแบบเนี้ยมันจะปวดหลังไวจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าป้าเปียกจ้ะ
ถ้าเราก้มๆ เพราะว่าป้าเปียกแล้วจ้ะจะค้านเก็บกะเข่าเปียกปกติมันก็คานเก็บเลยแหละเก็บจังซี่ล่ะจ้ะกว่าจะได้เงินเนาะตอนนั่งมาปีแรกเนาะน้องสาวอะ
อ๋อหนูเก็บกินจ้ะเลย
นั่งเก็บกินปลาเขียวที่ว่าเต็มบ่เต็มทางจักเทื่อว่าเป็นหยังดอกเพิ่นเก็บบ่ทันได้เป็นเนาะจ้ะเพิ่นแบบว่ามาปีแรกเก็บบ่ทันเป็นปานใดปีนี้พัฒนาแล้วประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ลูกก็เริ่มแล้ว
เอ้ยหน่วยใหญ่มากเลยนี่นะป๊าดพวงนี่ไหมเพิ่นน่ะหน่วยใหญ่
ใหญ่ปานใด ป๊าดลูกค้าได้ถังนี่โอ๊ย
โอ้ลูกค้าทางนี้
ผู้ใดล่ะได้แม่ใหญ่อันนั้นอีกข้อยว่าแม่ใหญ่อ้วนๆเขามักสิได้ถังดีตลอดเลย
บ่รู้คือกัน ลูกค้าก็ตามคิวแต่ว่าเราเก็บไม่ได้ไปโพสต์ขายทั่วไปนะทุกคนขายให้กับเพื่อนสามีค่ะไม่ได้นัดลูกค้าแบบว่าวันนั้นวันนี้หรอกเราก็จะบอกเขาไว้ว่าวันไหนที่เราจะไปเก็บนะคะเราก็จะบอกเขาไว้ว่าวันนี้ได้แล้วนะก็ตามคิวนะคะใครสั่งก่อนได้ก่อนบางคนเขาไม่อยู่บ้านแล้วก็เอาไปให้ลูกค้าคนถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นแบบว่าบ่มีใบนะ
ต้นมันมีใบมันเก็บง่าย
มันใหญ่ดีอยู่เดะ
ฮะ
เออนี่ล่ะ
เออหน่วยใหญ่
มันบ่ทันได้สุกปานใด หม้องซัก
มึงอุ้มนี่ไหมคุณ ตาสะอ่อน
หิว กุญแจรถอยู่ไสน่ะ
แจเราอยู่ในกระเป๋า ในเปะ
เดี๋ยว
พูนหอยหิวไปทั้งเปะเลย เดี๋ยวเราเบรกกินข้าวก่อน เก็บไปเก็บมากระดกอยู่ดิเนาะ
ได้อยู่
ว่าบ่ดกก็ได้
มันหน่วยใหญ่มั้ง
มันหน่วยใหญ่ เพราะนั้นเขามาเบิ่งบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ
มันสุกเร็วอยู่เดะหนูว่า
เนาะสุกเร็วอยู่
แสดงว่าป่านั้นต้อง
มันอากาศอันนี้มั้งเลยแดดส่องเลย อากาศเหมาะสมไงอากาศแบบ แดดบ่จ้า กำลังดีนะมีฮ่มมันลำไร
กินบ่น้ำส้ม กินไปน้ำเปล่า บ่น้ำเปล่าไหม บ่
นี่แหละ
เล่นหมอๆ กินไปนี่
ฝนก็สิตกจั่งใดมื้อกินไปอันนึง
เออก็ฝนสิตกนี่
ฝนจะตกนี่ล่ะ ครึ้มๆมาแล้ว นี่มาส่วนอุ้มนี่
อุ้มได้แล้ว
นี่ นางโลกมันเห็นอยู่นะ <laughs> เก็บไปเก็บมาเริ่มบางแล้วจ้ะ เริ่มบางบลูเบอร์รี่บางคนกะ แห้งคนกะไก่สิหมด <laughs> แห้งคนกะลด มันดกเป็นหย่อมๆเนาะ บางจุดก็ได้เดินหาเอาค่ะทุกคน ป่ามีเจ้าของนะทุกคนป่ากับต้นไม้นะคะมีเจ้าของ แต่ว่าบลูเบอร์รี่มันเกิดเองตามธรรมชาติค่ะ เขาก็เลยถือว่าบลูเบอร์รี่เป็นของสาธารณะนะคะไม่มีเจ้าของเพราะว่ามันเกิดเองไม่มีใครปลูก เราสามารถเข้ามาเก็บได้ โดยไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าเขาห้ามเก็บใกล้บ้านคน ใกล้ที่อยู่อาศัยตาม บ้าน พักตากอากาศอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ให้เขาไปใกล้เกิน200เมตร นอกนั้นเราก็เก็บได้ค่ะ ถ้าไม่รบกวนใครนะคะ อ้าย <laughs> ค้านเก็บแล้วจ้ะตอนนี้ ผู้ลังคน
ค้านแล้ว
ผู้ลังคนค้านแล้วมันเริ่มบางช่วงนี้หรือว่าเขาสิข้ามฝั่งไปทางพุ่น
ว่าหม้องนี้ซะก่อนเนี่ยข้ามฝั่งไส
ข้ามฝั่งถนนนี่มะ ย่างไปเบิ่งมันน่ะที่เฮาย่างเบิ่งมันน่ะมันมีอยู่เด้ หรือว่าเอาหม้องนี้ก่อนให้มันเต็มถังที่4ก่อนใกล้เต็มแล้ว
แต่ว่าก็มาหาทางเล่นบ่นี่
กะว่าหาถังมันน่าสิได้ว่ะ เมื่อยแล้ว <laughs> ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละอย่าไปฝืนเจ้าของ เก็บแรงไว้ถ้าเก็บมื้ออื่นนำ
เก็บแรงไว้ทำความสะอาด
ทำความสะอาดจ้ะ ประมาณว่า6 โมง 6 โมงครึ่งนี่ควรสิออกมาจากบ้านแล้ว7 โมงให้มันถึงป่า แล้วเราก็สิได้กลับเร็วสิได้บ่เมื่อย ถ้าเก็บมัน เก็บจั่งซี้มันเมื่อยไงต้องมาแต่เช้า มื้ออื่นก็บ่ต้องมาทำความสะอาดอย่างเดียวมื้ออื่น
ตอนท้ายคลิปนะคะ ทุกคนไม่รู้คลิปเป็นอะไรนะคะ มันไม่มีเสียงค่ะ สงสัยไมค์แบตหมดหรือว่าลืมเปิดไมค์อะไรนี่แหละ ก็ไม่แน่ใจนะคะ มาถึงบ้านมาเปิดดูอ้าวไม่มีเสียง ก็เลยต้องมาใส่เสียงเองนะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่าเราวันนี้ได้ไป5ถังนะคะ อีก2ถังวางอยู่ที่ข้างรถค่ะ ว่าจะเก็บต่อก็6โมงเย็นแล้วค่ะ ก็เลยกลับบ้านดีกว่า เนี่ยค่ะ กว่าจะได้หมดแรงนะถ้าทุกคน 5ถังนี่ก็ถ้าไปทำความสะอาดเสร็จนะคะ ขายก็ได้10,000 บาทนะคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 10,000 บาท นะคะ ทุกคน กว่าจะได้นะคะ โอ้ยไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าเก็บเสร็จแล้วก็ได้เงินเลยนะ ต้องไปทำความสะอาดอีกนะคะ เท่าที่ดูนะมันจะไอ้5ถังมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เหมือนว่าจะเข้าไปเก็บอีกสัก3กระบอก เพราะว่า เวลาเราไปทำความสะอาดนะคะ เราเก็บมาถ้าให้มันจะให้มันได้เต็มถังอะเราต้องเก็บเผื่อนะคะ เพราะว่าเผื่อทำความสะอาดอีก เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บอีกสัก 2-3 กระบอกนะคะ เพื่อเวลาทำความสะอาดแล้วมันจะได้เหลือ5ถัง เราจะได้ส่งลูกค้าพรุ่งนี้แล้วก็รับเงิน 10,000 บาทนะคะ พรุ่งนี้นะคะถึงจะได้ส่งต้องทำความสะอาดให้เสร็จก่อน เนี่ยค่ะทุกคนได้จริงๆนะคะ 10,000แต่ว่า <laughs> แทบคลานออกจากป่านะคะ <laughs> โอ้ยทุกคนไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ การเก็บเบอร์รี่ขายที่ฟินแลนด์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีนะคะ